ครับสวัสดีครับ เรามาทานน้ำพริกด้วยกันนะครับผม
Emilia Thunderbolt, kurz von hinten zu sehen hier.
เรามาทานน้ำพริกด้วยกันเนาะ น้ำพริกผักลวกครับ น้ำพริกผักลวก ดูน้ำพริกนะครับ น้ำพริกปลาป่น อันนี้คือน้ำพริกปลาป่นนะครับ อันนี้ก็เป็นผักลวกทั้งหมดนะ ก็มีหน่อไม้ มี มะเขือ เนาะ มีดอกกระเจี๊ยบ แล้วก็มีถั่วฝักยาวลวกนะครับ มีไข่ต้ม ด้วย ทานกันเลยครับ ดูซิว่าจะอร่อยไหม อร่อยครับ กินกับหน่อไม้ อร่อยดี ดอกกระเจี๊ยบ มาครับ มาทานด้วยกันครับ น้ำมะเขือลวก ปกติทานกับข้าวเหนียวจะอร่อยกว่า แต่เนื่องจากว่า ไม่ได้แช่ข้าวเหนียว ก็ไวที่สุดก็คือ ข้าวสวยแล้วครับ เพราะหิวแล้ว ตอนนี้ก็เวลาเกือบ สิบโมงกว่าๆแล้วตอนเช้าเนาะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเลย เดี๋ยวนี้หุงข้าวเหนียวก็ใช้เวลาไม่นานนะ บางคนก็ ใช้วิธีนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าว จะเรียกว่าหุงข้าวเหนียวก็ได้เนาะ ก็ใช้เวลาไม่นาน แต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบถ้าแบบจะกินด่วนอะไรเงี้ย เราก็ลวก ลวกน้ำ เอ่อ ข้าวเหนียวนะออกประมาณสามรอบด้วยน้ำร้อน จากนั้นเอาไปนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานเหมือนกัน แต่มันจะนิ่มกว่าและจะอร่อยกว่าด้วยนะ จริงๆก็แล้วแต่สะดวกครับใครชอบนึ่งข้าวเหนียวแบบไหนก็ตามสะดวกเนาะ แต่สำคัญที่สุดของการนึ่งข้าวเหนียวก็คือ อย่าให้มันแข็งให้มันนิ่ม แล้วก็ กินได้ทั้งวันยังยังนิ่มอยู่อะไรเงี้ย อร่อยมากครับ ก็คงจะกินเป็นอาหารเช้าบวกอาหารเที่ยง นะครับ ควบเลย จัดไปเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่กินโชว์สั้นๆแค่นี้เองเนาะ ว่า น้ำพริกถ้วยนี้อร่อยจริงๆนะครับกับผักลวกหลากชนิดเนาะ ใครไม่เจริญอาหารก็ดู Uncle Paul ทานข้าวก็แล้วกันเนาะจะได้เจริญอาหารตามกันไปด้วยนะครับ ตอนนี้ทานข้าวไปด้วยดูกีฬาโอลิมปิกไปด้วยนะกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่จัดขึ้นที่ปักกิ่งนะ ตอนนี้กีฬาที่ดูก็คือ Biatlon ครับผม Biatlon จะเป็นกีฬาที่แบบว่าผู้เล่นจะต้อง สวมสกีเนาะคือเอ่อจะจะเล่นสกีแล้วก็ข้างหลังก็จะมีปืนแล้วก็จะจะมีเป้าให้ยิงด้วยนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่ความสามารถใครที่แบบว่าเอ่อ ไปเล่นสกีคือได้เร็วที่สุดเนาะ แล้วก็ ยิงปืนแม่นด้วย อันนี้คือมันจะวัดตรงนี้ มันมีความสนุกสนานอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าใครแบบว่า ยิงไม่โดนเป้าก็ต้องโดนปรับ ต้อง ต้องอ่ามี อ่าเขาเรียกว่าทำโทษอะนะ ก็ต้องไปหมุนรอบอีก ให้ให้เสียเวลาอีกประมาณรอบสองรอบแล้วแต่ กฎเกณฑ์ของเขาอะเนาะ สนุกดีครับ เป็นกีฬาหนึ่งที่อยากเล่นนะ ได้แต่ดูเท่านั้น <laughs> แต่ก็มีความสุขดีครับ วันนี้ก็ถือโอกาส ทานน้ำพริกโชว์เนาะ แล้วก็แนะนำกีฬาชนิดใหม่นะ ถ้าใครที่ไม่เข้าใจว่ากีฬา Biatlon เป็นยังไงก็ สามารถติดตามได้โดยเขียนคำว่า Biatlon เนาะ มันก็จะขึ้นมาเลย แล้วเราก็ไปติดตามว่า จะมีการแข่งขันระหว่าง เป็นกลุ่มเนาะ จะเดี่ยวก็ก็มีนะ เกมกีฬาเดี่ยวๆก็มี เป็นกลุ่มก็มี คือจะกลุ่ม สี่คนผู้หญิง สี่คนผู้ชาย หรือว่าเป็นผสมก็มี เดี่ยวก็มีครับ อันนี้ลองไปติดตามนะ สนุกมากนะ ทุกคนก็จะมี ปืนเขาเรียกว่าปืนแก๊ปอยู่ข้างหลัง เพื่อที่จะไปยิงเป้า แล้วก็ใครที่ เล่นสกีได้ดีที่สุด แล้วก็ยิงเป้าแม่นที่สุด คนนั้นก็จะชนะไปนะครับ วันนี้ก็ขอยุติเนาะในการกินโชว์ แล้วก็แนะนำกีฬาที่สนุกสนุกให้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ